มาเบิ่งการเตะบอลของผมนะครับมื้อนี้ ผมแพ้ไปแล้วครับเซตแรกผมอีแก้มือในเซตที่2ครับ
ไปเลยครับ พาไปเบิ่งพระเอกของซ่อง
เฮ้ยเคลียร์ก่อนสาขี้แพ้ ขี้แพ้เคลียร์ก่อนสา ขี้แพ้เคลียร์ก่อนสา
เป็นจะได้ครับ รู้สึกไงครับ
อันจับบอลมาอยู่ครับ มันเป็นแบบไหนบ่รู้ครับ ผมว่า
กัปตันไหม
เซตนี้ผมว่าผมน่าสิแก้มือบ่ได้แล้วเบิ่งจากการจับบอลแล้ว
เป็นยังไงครับ ได้บอลไหมครับ
อันก็ได้จับอยู่ครับแต่ยังบ่ได้ยิงครับ
สู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ
เกิดยังขึ้นครับ เกิดยังขึ้นครับ
ผมวางเท้าบ่ค่อยดีปานใดครับลูกนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมสิแก้ตัวให้
เอาไหมครับ เอาไหมครับ ครับ สกอร์เท่าไหร่นะครับ
2 2-0ครับ
ได้นำครับ
อันทีมผมเองครับ
ครับผม โอ้ เข้าวะครับ เข้าวะครับ
เข้าครับ
มันแฮนด์บอลครับ
โอ้ โอ้โห เป็นไดบักวัน มื้อนี้กูชนะมึงแล้ว กูจัดหนักให้มึงแล้ว
ได้ มื้ออื่นนะกูแก้มือบักห่า
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกับพวกผมใหม่เลยครับ พ้อกับผมครับ
พ้อกับกู
พ้อกับกู
กู
พ้อกับกู
กูเว้ย พ้อกับกูก็
พ้อกับกู
พ้อกับกู ห่าเนี่ย
เอาไปใส่วะ
เอา พ้อกับกู
พ้อกับกู ก่อนสิจากกันไปคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาแท็กติกการยิงลูกจุดโทษมาให้ FC ครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้เบิ่งครับ ก้าวไปข้างหลังสามก้าวครับ ก้าวหนึ่ง ก้าวสอง ก้าวสาม วางบอลครับ และก้าวไปข้างหลังอีกสามก้าวครับ ก้าวหนึ่ง ก้าวสอง ก้าวสาม และก้าวไปทางซ้ายได้จักหน่อยครับ แล้วยิงไปบ้งเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับ ใส่เต็มข้อเลยครับ
บักเขียวตี ขู่หละไง ขี้คุย
โคตรแม่งเลย บักอ้วน